Thairath News โชว์ในช่วงนี้เราติดตามประเพณีงานบุญของบรรดาพุทธศาสนิกชนนะครับที่เลื่อมใสศรัทธาโดยเฉพาะในเทศกาลการทอดกฐินครับ คุณผู้ชมครับสำหรับอีกหนึ่งงานประเพณีที่สืบสานกันมาอย่างยาวนานล่าสุดนี้ที่จังหวัดระยองนะครับชาวบ้านส่วนมากก็ยังคงศรัทธาและเลื่อมใสจัดงานจุลกฐินครับซึ่งงานในครั้งนี้ต้องอาศัยทั้งพลังศรัทธาและความสามัคคีของพุทธศาสนิกชนจำนวนมากเนื่องจากมีกำหนดเงื่อนไขเวลาคือต้องแล้วเสร็จภายในหนึ่งวันนะครับเราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดพร้อมกันจากพื้นที่จังหวัดระยองโดยคุณดิษลดาวิชัยดิษฐ์นะครับ เชิญครับ
พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดระยองนะคะต่างนุ่งขาวห่มขาวค่ะเดินทางมาร่วมพิธีนะคะในการรับสมาทานศีลแปดค่ะและตอนนี้นะคะก็ได้ประจำที่เตรียมพร้อมที่จะเริ่มการทอผ้าจุลกฐินเพื่อไปถวายยังวัดเกาะเสม็ดในวันพรุ่งนี้ค่ะ คณะสงฆ์จังหวัดระยองร่วมกับจังหวัดระยองนะคะจัดงานสืบสานมหากุศลจุลกฐินถิ่นเมืองระยองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้นค่ะณพุทธอุทยานวัดกรอกยายชาตำบลมาบตาพุธอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองค่ะเพื่อที่จะสืบสานประเพณีที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาอันเป็นความสร้างความสามัคคีนะคะให้เกิดขึ้นในหมู่ประชาชนค่ะโดยในวันนี้ค่ะมีนายธานีสามารถกิจผู้ว่าราชการจังหวัดระยองและนายกเหล่ากาชาดเดินทางมาเป็นประธานในพิธีค่ะ ด้านของวัฒนธรรมจังหวัดระยองนะคะเปิดเผยกับทีมข่าว Thairath ทีวีค่ะว่าประเพณีจุลกฐินสืบทอดมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วค่ะและเป็นการทอดกฐินอย่างเร่งด่วนที่ต้องอาศัยความสามัคคีของผู้ศรัทธาจำนวนมากเพราะว่าหากพระสงฆ์ไม่มีผ้ากฐินครองนะคะจะทำให้กฐินเดาะหรือว่าสังฆกรรมเสียประชาชนจึงต้องร่วมกันทอผ้าจุลกฐินให้สำเร็จภายในวันเดียวค่ะ
สาเหตุที่จังหวัดระยองริเริ่มในการทำผ้าจุลกฐินนั้นก็ มันเป็นการถึง สร้างความสามัคคีนะครับ ในการที่จะทำผ้าจุลกฐินเพราะว่า ต้องทำให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งวันคือยี่สิบสี่ชั่วโมงให้ได้มาซึ่งเป็นผ้าจีวรหรือผ้าสบง
จังหวัดระยองได้นำประเพณีจุลกฐินฟื้นฟูกลับมานะคะเนื่องจากว่าประเพณีนี้ค่ะเป็นประเพณีที่ให้ความสำคัญกับการถวายผ้าพระกฐินขออภัยค่ะกับการถวายผ้าจุลกฐินนะคะซึ่งให้ความสำคัญตั้งแต่การเริ่มปั่นฝ้ายค่ะไปจนถึงการทอมัดย้อมและตัดเย็บค่ะเดี๋ยวเราไปชมสำหรับวิธีการทำผ้าจุลกฐินกันค่ะ ชาวจังหวัดระยองร่วมใจกันแกะและทำความสะอาดเมล็ดฝ้ายกว่า สามสิบ กิโลกรัมอย่างตั้งใจเพื่อนำไปผ่านกระบวนการทั้งการอิ่วฝ้ายเอาเมล็ดออกดีดฝ้ายให้ฟูซึ่งต้องใช้กำลังแขนอย่างมากและล้อฝ้ายให้กลายเป็นหลอดเพื่อเตรียมเข็นใส่กงล้อเป็นเส้นด้ายธรรมชาติและบริสุทธิ์นำขึ้นทอผ้าไตรจีวรในเวลาเที่ยงคืนเก้านาที
นางเรียมตาเดชเจริญ แม่ครูผู้สอนการทอผ้าจุลกฐินจากจังหวัดชัยภูมิ กล่าวด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มว่าการทอผ้าจุลกฐินเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความศรัทธาและความอุตสาหะสูงมาก แต่ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยด้วยเพราะรู้สึกอิ่มบุญ
ทำบุญอะไรก็ไม่ได้มากเท่าบุญกฐินนะคะ ยิ่งอานิสงส์ของบุญจุลกฐินเนี่ยเป็นบุญที่ได้อานิสงส์มาก เพราะว่าเราทำในเวลาที่เร่งด่วน เวลาที่จำกัด เพราะว่าใช้เวลาทำเพียงวันเดียว หลวงพ่อบอกว่าคนที่ทำบุญจุลกฐินเนี่ยต้องเป็นเทวดาทำ ถึงเวลาเราทำเนี่ยเราก็ต้องถือศีลค่ะ ถือศีลแปดนะคะ ถือศีลแปดด้วย เข้าศีลด้วยค่ะ เราถึงเรา เราก็ต้องเคร่งครัดในตัวของเราค่ะ ต้องมีศีลมีสมาธิในการทำ
ด้ายแต่ละเส้นที่ถูกสานจากความตั้งใจของชาวระยองบนกี่นับสิบหลังที่ได้เรียนรู้และศึกษาการทอผ้าอย่างลึกซึ้งรวมถึงการย้อมผ้าจากแก่นขนุนขมิ้นและต้นหม่อนซึ่งเป็นวัสดุธรรมชาติเพื่อให้ได้ผ้าไตรจีวรธรรมชาติบริสุทธิ์เหมือนดั่งแรงกายแรงใจบริสุทธิ์ที่ลงมือทำผ้าให้สำเร็จก่อนพระอาทิตย์จะตกดินเพื่อให้ประเพณีโบราณได้อยู่คู่กับชาวระยองสืบไป ผู้เข้าร่วมงานบุญจุลกฐินเชื่อว่าจะได้รับอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ทำให้มีทรัพย์บริวารมากไม่ขัดสนเงินทองมีแต่คนรักและปราศจากศัตรู
ปีนี้ก็ยินดีมากเลยเพราะว่าถือว่าชาวบ้านเราและแม้แต่ครูเองก็มีความเข้มแข็งในเรื่องการให้ในอาชีพกับชาวบ้านมากขึ้นและก็ขยายในเรื่องที่จะให้ความรู้กับชุมชน
งานประเพณีมหาบุญจุลกฐินเมืองระยองจัดขึ้นเป็นปีที่สองจากความร่วมมือร่วมใจกันของพี่น้องในจังหวัดทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนอกจากนี้งานบุญจุลกฐินยังสร้างอาชีพให้กับชาวจังหวัดระยองอีกด้วยทั้งการปลูกฝ้ายเพื่อใช้ในงานบุญจุลกฐินและการทอผ้าซึ่งเป็นการส่งเสริมหลักธรรมของศาสนาเพื่อที่จะให้เห็นความสำคัญของผ้ากฐินอันเป็นหัวใจหลักของประเพณีและเกิดการพัฒนาทางด้านจิตใจมากกว่าวัตถุ ดิษลดาวิชัยดิษฐ์ข่าว Thairath ทีวีรายงาน
การทอผ้าจุลกฐินนะคะจะเริ่มขึ้นในกลางดึกคืนนี้ค่ะเวลาเที่ยงคืนเก้านาทีนะคะซึ่งถือเป็นฤกษ์ดีค่ะและคาดว่าผ้าไตรจีวรแห่งความสามัคคีนี้จะมีความยาวถึงสามสิบเมตรค่ะและหลังจากตัดเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะในวันพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะจะแห่ผ้าจุลกฐินไปยังท่าเรือบ้านเพนะคะเพื่อที่จะลงเรือเดินทางไปยังเกาะเสม็ดค่ะและนำนะคะสำหรับเงินบริจาคของยอดกฐินในครั้งนี้นะคะไปถวายสมทบทุนในการสร้างโบสถ์วัดเกาะเสม็ดตำบลบ้านเพนะคะ
และในตอนนี้นะคะตลอดทั้งคืนค่ะในการทำพิธีจุลกฐินนะคะจะมีการเชิดหนังตะลุงด้วยค่ะเพื่อที่จะ ให้บรรยากาศนะคะคืนเคลงตลอดทั้งคืนค่ะดิษลดาวิชัยดิษฐ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากพุทธอุทยานวัดกรอกยายชาตำบลมาบตาพุดจังหวัดระยองค่ะ